สวัสดีค่ะทุกคนนะ วันนี้เนาะครูก็จะพามาทำโจทย์ปัญหาที่เป็นเกี่ยวกับเซตนะคะ เป็นคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะ ทุกคนข้อที่ 6 เนาะ อ่ะไปดูข้อนี้ก่อนเลยนะคะ ข้อนี้คำถามคือมีอยู่ว่า จากการสอบถามพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ พบว่ามีผู้ที่ดื่มชาหรือกาแฟเนี่ยเป็นประจำจำนวน 120 คนนะคะ มีผู้ที่ชอบดื่มชาเนี่ย 60 คนนะคะ ชอบดื่มกาแฟ 70 คน คำถามก็คือจงหาจำนวนพนักงานที่ชอบดื่มทั้งชาและกาแฟนะคะ อันนี้เป็นโจทย์ปัญหาที่ใช้เซตนะคะในช่วยในการแก้ปัญหานะคะทุกคน สิ่งแรกเลยทุกคนต้องกำหนดค่ะ กำหนดเซตขึ้นมานะคะ อันดับแรกการที่จะกำหนดเซตขั้นแรกเลยก็คือเราต้องให้ก่อนภพสัมพัทธ์นะคะทุกคนก็คือแทนเลย นี่ แทนเซตนะคะของพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งที่ได้รับการสอบถามนะคะ ก็คือแทนเซตก็คือเอกภพสัมพัทธ์ก็คือแบบขอบเขตของเราที่เราต้องการศึกษา เราต้องการที่จะศึกษาพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ เราก็เขียนเลยแทนเซต ของ พนักงาน บริษัทเนาะ พนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง นะคะ นี่ที่ได้รับการสอบถามนะคะ นี่สอบถามเจาะจงเลยนะคะ ที่ได้รับ การสอบถาม ต่อไปนะคะ ก็มีเขาสนใจที่ ชอบดื่มชากับกาแฟนะคะ ดังนั้นเราให้เซต A นะคะ แทนอะไรดี แทนเซตนะคะ ของพนักงานที่ชอบดื่มชาแล้วกันนะคะ ดื่มชา แทนเซตนะคะ ของ ส่วน เซต B นะคะ นี่เราก็เขียนเหมือนเดิมแทน เซตของพนักงานที่ชอบดื่มกาแฟนะคะ นี่เรียบร้อยนะคะทุกคน เนาะอ่ะทีนี้นะคะเขาบอกว่าชอบดื่มชา60 คน นะคะ ก่อนหน้านี้เขาบอกก่อนว่ามีผู้ที่ชอบดื่มชาหรือกาแฟคำว่าหรือค่ะทุกคนจากโจทย์เลยก็ได้เนาะนี่เราก็เขียนจากโจทย์เราจะได้จำนวนนะคะเนี่ยถ้าจำนวนเราก็ใช้สัญลักษณ์แสดงก็คือตัว n ใช่ไหมคะดื่มชาหรือกาแฟคำว่าหรือในที่นี้ก็คือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือเอามารวมกันเลยนะคะก็ใช้คำว่าเป็น union แทนนะคะก็เป็น NA union B อย่างเงี้ยค่ะเท่ากับ120แบบนี้ นะคะและอะไรอีกเอ่ย นี่มีผู้ที่ชอบดื่มชา 60 คน ดื่มชาเราใช้เป็นเซต A แทนจำนวนก็คือ NA ใช่ไหมคะ นี่ 60 และก็ชอบดื่มกาแฟ กาแฟเราใช้เป็นเซตอะไรคะ เซต B เราก็เขียนเป็น NB นะคะ เท่ากับ 70 แบบนี้ค่ะ คำถามก็คือมีอยู่ว่าจงหาจำนวนพนักงานที่ชอบดื่มทั้งชาและกาแฟ ทุกคน ถ้ามีคำว่าและอย่างเงี้ย แปลว่าเราต้องหา N A intersect B เนี่ย และก็คือชอบทั้งสอง ชอบทั้งสองแบบก็คือชาและกาแฟเงี้ยค่ะ มันคือการดู จำนวนส่วนที่ซ้อนทับกันนะคะ ก็คือเราอันเนี้ยเราใช้สูตรเลยนะคะทุกคน จากสูตรเลยเนี่ย จากสูตรเลย สูตรของเราเนี่ยคืออะไรนะจำได้ไหมในข้อที่ 4ไหมที่ครูเคยพาทำนี่ค่ะ สูตรนี้เลย นี่ ข้อที่ 4 ที่พาทำนะคะ คัดลอกมาเลยนะคะ ขออนุญาตคัดลอกมาเลย นี่นะคะ เนี่ยใช้สูตรนี้เลย ถ้ามันมี 2 เซตนะคะทุกคน 3 เซตก็จะอีกสูตรหนึ่งนะคะ นี่นะคะ แล้วก็แทนค่าลงไปเลยค่ะ ชื่อนี่ NA ของเรามีเท่าไหร่เอ่ย มี 60 เขียนลงไป NB มีเท่าไหร่เอ่ย มี 70 เขียนลงไปเลยค่ะ และก็ลบด้วย intersect กันมีเท่าไหร่เอ่ย นี่คือสิ่งที่เราต้องการหาเนาะ เราก็คงไว้ และ NA union B ก็คือมี 120 ก็เติมลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็แก้สมการนะคะทุกคน นี่ อันนี้รวมกันได้รวมเลย อันนี้ได้ 130 นะคะ แล้วก็ลบ NA intersect B แบบนี้ค่ะ เราต้องการหาส่วนนี้ก็ย้ายลบไปฝั่งนี้เลยค่ะ จากลบก็จะเป็นบวกนั่นเอง นี่ ชึบมาแบบนี้ ฝั่งตรงนี้ 130 นะคะ นี่ แล้วก็ย้าย 120 มาจากบวกก็กลายเป็นลบนะคะ แบบนี้ ก็ลบกันก็จะได้เป็น 10 ดังนั้นข้อนี้เราสามารถตอบได้เลยค่ะว่า ดังนั้นจำนวนพนักงานที่ชอบดื่มทั้งชาและกาแฟก็คือ 10 คนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็อาจจะเขียนเพิ่มลงไปนิดหน่อยนะคะ นี่เดี๋ยวคุณครูขอย่นตัวหนังสือลงไปนิดนึงนะคะ ไม่พอนะคะทุกคน อ่ะ ก็เขียนลงไปเลย นี่ ดังนั้น นี่ เวลาเราสรุปดังนั้น เอาคำถามที่เขาถามลงมาเขียนเลยนะคะ ก็คือ จำนวน พนักงานนะคะที่ชอบ ดื่ม ทั้งชาและกาแฟ กี่คนคะที่เราหาเมื่อกี้ก็คือ 10 คนนะคะ เรียบร้อยนะคะ ทุกคนตอบแล้วสำหรับข้อที่ 6 เนาะสำหรับเรื่องของโจทย์ปัญหาเซตในข้อนี้ ต่อไปนะคะไปดูข้อถัดไปได้เลยค่ะ